สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับแล้วก็วันนี้ฟิลอยู่กับพี่ทัศน์นะครับแล้วก็ครอบครัวสวัสดีครับผมเป็นยังไงบ้างครับรับรถคันใหม่ CHEVROLET COLORADO 4 ประตูคันนี้เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของเรา
ค่ะรู้สึกประทับใจค่ะแล้วก็ดีใจค่ะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้นะคะก็รถยนต์มือสองนะคะก็คือมีสภาพดีนะคะ
ครับ
แล้วก็เราก็มั่นใจในมงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยค่ะแล้วก็
ครับ
หาข้อมูลมาเยอะพอสมควรนะคะค่ะ
พอสมควรนะ <laughs> ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะตัดสินใจเลือกที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งใช่ไหมครับผมใน
ค่ะ
เริ่มมาหลายศูนย์เลยดิ
เรื่อง
แต่ว่าก็เลือกมาหลายหลายศูนย์หลายที่อยู่ค่ะ
แล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ เราก็มั่นใจในคุณภาพนะคะว่าก็คือรถก็คือมีคุณภาพดีนะคะแล้วก็ที่
ครับ อืม
เดี๋ยวเอาซื้อไปใช้งานด้วยเนาะ
ได้เลือก ใช่ค่ะซื้อไปใช้งานนะคะเราไม่ได้มองติดแบรนด์นะคะว่าต้องเป็นยี่ห้อไหนนะคะขอแค่คุณภาพดีนะคะแล้ว
ครับ อืม ครับผม
เราก็มั่นใจในยี่ห้อนี้ด้วยนะคะ
ได้ครับเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของการบริการของที่นี่
เยี่ยมมาก
โอเคเลยค่ะ <laughs> ประทับใจนะคะตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้คุยกันนะคะตั้งแต่ในทางไลน์
ครับ ครับ
ถือว่า
นะคะ
ครับ
คุณภาพจริงนะ
เออ
ครับผม
ได้คุยกับพี่กับแม่อยู่นะคะว่า
หลายๆอย่างเลย
ประทับใจในเรื่องของการบริการนะคะอยากแนะนำนะคะถ้าสนใจรถยนต์มือสองนะคะคุณภาพดีก็คือมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะค่ะ <laughs> ค่ะ
อืม ครับ ได้เลยครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขับรถคันใหม่ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขต้อนรับปีใหม่ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆนะครับผมขอให้ทุกท่านในครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ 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 ค่ะค่ะสาธุค่ะขนเงินขนทอง <laughs> ค่ะ
<chuckles> ครั บ